สวัสดี และใช่ ผมจะมาเล่าเรื่องสนุกๆของเพื่อนรักของผมเองใน
นิทานแฟนตาซี การผจญภัยของเจ้ามิ้วแห่งดินแดนเมคา ในดินแดนแห่งเมคาอันเป็นโลกมหัศจรรย์ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าหมู่บ้านฟูฟ่อง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าแมวที่มีพลังวิเศษ เจ้ามิ้ว แมวส้มตัวกลม ขนฟูฟ่อง และมีหางที่ปลายเป็นพู่เหมือนเมฆน้อย เป็นแมวที่รักการผจญภัย และชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูง แต่มิ้วมีนิสัยซุ่มซ่ามเล็กน้อยทำให้ทุกครั้งที่ออกผจญภัย มักจะมีเรื่องสนุกสนานเกิดขึ้นเสมอ
จุดเริ่มต้นของการผจญภัย วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าหมิวกำลังนอนกลิ้งตัวบนก้อนเมฆนุ่มๆ ในสวนดอกไม้สีรุ้ง มันได้ยินเสียงร้องจากเจ้าโบ หมาป่าสีเงินเพื่อนซี้ของมัน มิว มิว เกิดเรื่องใหญ่แล้ว โบวิ่งหน้าตื่นมาพร้อมข่าวร้ายว่า ดาวเมคา อัญมณีวิเศษ ที่ทำให้ดินแดนเมคาลอยอยู่บนฟ้าได้ หายไป ถ้าไม่หาดาวเมคากลับมาใน3 วัน หมู่บ้านฟูฟ่องจะร่วงหล่นลงสู่พื้นโลก หมิวลุกขึ้นพรวด ไม่ต้องห่วงโบ ข้าจะออกตามหาดาวเมคาเอง หมิวพูดด้วยความมั่นใจ แม้ว่าลึกๆในใจจะรู้สึกหวั่นๆ เพราะมันเคยทำของสำคัญหล่นหายบ่อยๆ เช่นปลาแห้งที่แอบซ่อนไว้ใต้หมอน แต่ครั้งนี้หมิวตั้งใจแน่วๆว่าจะเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านให้ได้ หมิวชวนโบและเพื่อนใหม่ นกฮูกน้อยชื่อลูน่า ซึ่งมีปีกที่ส่องแสงได้ในยามค่ำคืน ออกเดินทางด้วยกัน พวกมันได้รับคำใบ้ว่า ดาวเมคาถูกขโมยไปโดย ราชินีค้างคาวเงา ผู้ปกครองปราสาทมืดในหุบเขาหมอก ซึ่งอยู่สุดขอบของดินแดนเมคา
เรื่องราวกำลังสนุกเลยใช่ไหมครับ อ๋อ แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องการผจญภัยของเจ้ามิ้ว แห่งดินแดนเมคานั่นแหละ และตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร ไปติดตามได้เลยครับ
การเดินทางสุดป่วน การเดินทางเริ่มต้นด้วยการกระโดดข้ามก้อนเมฆที่ลอยไปมา มิวตื่นเต้นมากจนกระโดดพลาด เกือบร่วงลงจากเมฆ โชคดีที่ลูน่าบินมาคว้าตัวไว้ได้ทัน มิวเจ้าจะต้องระวังกว่านี้ ลูน่าบ่น แต่เจ้ามิวแค่ยิ้มแห้งๆ แล้วพูดว่า อะอะ เรื่องเล็กน้อย ระหว่างทางพวกมันเจอกับสะพานสายรุ้ง ซึ่งเป็นสะพานที่เปลี่ยนสีไปมาและลื่นสุดๆ มิวที่อยากโชว์ความกล้าวิ่งนำหน้าไปก่อน แต่ทันทีที่เหยียบสะพาน มันก็ลื่นไถลกลิ้งไปมาเหมือนลูกบอล โบและลูน่าหัวเราะจนท้องแข็ง แต่ก็ช่วยกันดึงมิวขึ้นมาได้ สุดท้ายทั้งสามตัวต้องจับมือกันเดินข้ามสะพานอย่างระวัง ซึ่งกลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เมื่อผ่านสะพานไปได้ พวกมันมาถึงป่าเมฆคราม ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เมฆที่ส่งเสียงร้องเพลงเบาๆ ทีนี้พวกมันเจอกับกระต่ายเมฆชื่อฟลัฟฟี่ ผู้รู้จักทางลัดไปปราสาทมืด ฟลัฟฟี่ตกลงช่วยนำทาง แต่มีเงื่อนไขว่ามิวต้องเล่าเรื่องตลกให้ฟังทุกชั่วโมง มิวเลยต้องคิดเรื่องตลกแบบด้นสด เช่น ทำไมเมฆถึงชอบร้องเพลง เพราะมันอยากเป็นดาว ซึ่งทำให้ทุกตัวหัวเราะจนน้ำตาเล็ด
เนื้อเรื่องกำลังสนุกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้ามิ้วเพื่อนของผม จะทำภารกิจได้สำเร็จหรือไม่ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กับเรื่องการผจญภัยของเจ้ามิ้วแห่งดินแดนเมฆคากันในตอนต่อไปได้เลยครับ
เผชิญหน้ากับราชินีค้างคาวเงา เมื่อถึงปราสาทมืด อันเป็นที่อยู่อาศัยของราชินีค้างคาวเงา มิว โบ ลูน่า และฟลัฟฟี่ ต้องเผชิญกับด่านทดสอบสุดท้าทาย ราชินีค้างคาวเงา เป็นค้างคาวยักษ์ที่มีปีกเป็นหมอกดำ และมีเสียงหัวเราะที่ดังก้อง เธอพูดว่า ถ้าอยากได้ดาวเมฆาคืน พวกเจ้าต้องเอาชนะข้าในเกมปริศนา ปริศนาคือการเรียงลูกเมฆสีต่างๆ ให้เป็นรูปดาวเมฆา มิวที่ไม่เก่งเรื่องปริศนาเริ่มตื่นตระหนก แต่โบใช้จมูกไวของมันช่วยแยกสี ลูน่าใช้แสงจากปีกส่องทาง และฟลัฟฟี่ช่วยกระโดดจัดเรียงลูกเมฆ ด้วยความร่วมมือกัน พวกมันแก้ปริศนาได้สำเร็จ ราชินีค้างคาวเงายอมรับความพ่ายแพ้ แต่เผยความจริงว่าเธอขโมยดาวเมฆาเพราะรู้สึกเหงา และอยากให้มีคนมาคุยด้วย มิวรู้สึกเห็นใจ จึงชวนราชินีมาเยี่ยมหมู่บ้านฟูฟ่อง และสัญญาว่าจะจัดงานเลี้ยงให้ทุกสัปดาห์ ราชินียิ้มกว้าง และคืนดาวเมฆาให้ทันที
แล้วก็มาถึงตอนจบของเรื่องราวการผจญภัยของเจ้ามิ้วแห่งดินแดนเมฆากันแล้วนะครับ ผมหวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขกันนะ อย่าลืมกดติดตามช่องของ Toon_momonline กันด้วยนะครับ
การกลับบ้านและงานเลี้ยงสุดยิ่งใหญ่ เมื่อนำดาวเมฆากลับมา หมู่บ้านฟูฟ่องก็ปลอดภัยอีกครั้ง ชาวบ้านจัดงานเลี้ยงฉลองให้เจ้ามิวและผองเพื่อน มีเค้กเมฆนุ่มๆ ปลาแห้งกรอบๆ และน้ำผลไม้สีรุ้ง มิวกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน แต่ที่สำคัญกว่านั้น มันได้เพื่อนใหม่มากมาย รวมถึงราชินีค้างคาวเงา ที่กลายเป็นเพื่อนรักของทุกตัวในหมู่บ้าน มิวนอนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวมีคืนนั้น คิดในใจว่า การผจญภัยมันสนุกจริงๆ แต่อาจจะสนุกกว่านี้ถ้าข้าไม่ลื่นสะพานสายรุ้ง แล้วมันก็หลับไปพร้อมรอยยิ้ม